นี่ครับ นี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับผม
ผมเนี่ยพอดีว่ามันเป็นรอยแล้วก็ จะรบกวนพี่แซมช่วยมาดูผลิตภัณฑ์ให้นิดนึงว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราอยากจะลองดูว่ามันใช้ได้จริงมากแค่ไหนนะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะครับพอดีว่ารถผมมีรอยนิดนึงครับเดี๋ยว เนี่ยครับพี่แซม พอดีว่าเลี้ยวไม่พ้นนะครับแล้วมันไปโดนตรงนี้มา เลยไม่รู้ว่าไอผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ครับมันใช้ยังไงแล้วก็มันจะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกยังไงนะครับ ก็เลย หวังว่าผู้เชี่ยวชาญน่าจะช่วยรบกวนนิดนึงครับสงสารมันมากเลยครับยังไม่ถึงปีเลยคันนี้
ครับผมเดี๋ยวลองมาดูเลยครับนี่ครับผม ของแบรนด์แคร์นะครับผมนี่ครับรถคุณก๊อฟนะครับก็ไปเบียดมานี่ครับเป็นรอยหนักๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าดูนะครับรถใครที่เป็นรอยหนักๆแบบนี้นะครับจบในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขัดให้ดูครับนี่ครับเดี๋ยวจะขัดให้ดูการใช้งานง่ายๆนะครับที่เป็นรอยมาแบบนี้นะครับ เราจะล้างน้ำก่อนนะครับนี่ครับลูกค้าดูเลยครับล้างเพื่อเอาเม็ดกวาดเม็ดทรายออกมาครับผมนี่ครับเราถูให้ดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือรอยหนักเลยนะครับ นะครับปกตินะครับรถใครนะครับที่เป็นรอยแบบนี้มานะครับเวลาเข้าศูนย์นะครับลูกค้าบอกได้เลย 4-5 พันมีแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะครับเราจบเพียงผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว มาครับการใช้งานง่ายๆครับได้ไปเสร็จนะครับเปิดฝา นะครับเปิดฝาออกมาครับนี่ครับ ป้ายไปที่รอยครับง่ายๆเลยนะครับนี่ครับใช้ได้กับรถทุกสีนะครับใช้ได้กับรถทุกสีเลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงรถเก่าใช้ได้หมดนะหลังจากนั้นครับถูได้เลยครับง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเริ่มถูเบาๆก่อนนะครับเริ่มถูเบาๆก่อนนะครับปกติเราต้องไปจ่าย 4-5 พันครับอันนี้ไม่ต้องแล้วครับผมนี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะว้าวหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวลองมาดูความแตกต่างนะครับความแตกต่างนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ เงาใสเหมือนเดิมครับเหมือนรถเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งครับโทษนะครับนี่ครับ นี่คือ พลาสติกด้านนะครับพลาสติกด้านแตะนิดนึงครับขัด นี่ครับเห็นไหมครับ รถมอไซค์ก็ใช้ได้นะครับที่เป็นพลาสติกด้าน นี่ครับ เช็ดครับ นี่เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ จากต้องไปเสียนะครับผม 4-5 พันอันนี้ไม่ต้องเลยผลิตภัณฑ์เพียงตัวเดียว
ต้องบอกว่าตรงนี้หายไปชัดเจนมากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้รู้สึกเงาแล้วก็ลื่นด้วยสมมุติว่า
ครับ
เกิดเพื่อนๆเนี่ยที่เขาดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้เขาแบบ
ครับ
เขาไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะลบได้จริงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเรามีอะไรที่ทำให้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ากรณีที่เราขับไปแล้วถ้ามันเบียดจริงๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันเป็นลักษณะไหนแล้วมันจะใช้ได้จริงยังไงบ้าง
ครับเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ ได้เทสน้ำยาตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับผม
ครับ
วันนี้ขออนุญาตนะครับนี่คุณก๊อฟเลยนะครับนี่ครับนี่คือเป็นเหล็กเลยนะครับ
โอ้
นี่ครับอันนี้คือเหล็กเลยนะครับนี่คือเหล็กเลยนะครับ เดี๋ยวจะฟาดกับนี่ครับผม พอร์ตนะครับคันละ12 ล้านนะครับนี่ฟาดเลยนะครับลูกค้าจะได้รู้เลย
ไม่ บุบไม่เบี้ยวใช่ไหมครับ
ลูกค้าลองดูนะครับนี่ครับ
โอเคครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาครับ
นี่ครับ ครับผมนี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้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 
นี่ครับ
โอ้โอ้
นี่ครับเป็นไงครับนี่ครับ นี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือฟาดได้เห็นกันเลยนะครับนี่ครับเราไม่ได้นะครับ นี่ครับไม่ได้เมคขึ้นมานะครับแต่ฟาดได้เห็นเลยนะครับนี่ครับ เราล้างให้ดูครับนี่ครับ
โอ้
นี่ครับใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงเป็นรอยแบบนี้มานะครับ ตัวเดียวเช่นเคยนะครับ ตัวเดียวเช่นเคยนะครับการใช้งานง่ายๆครับ นี่ครับเปิดฝาออกนะครับ บีบใส่ผ้าก็ได้บีบใส่ตัวรถก็ได้นะครับแล้วก็ลูบ นี่ครับ1 ขวดนะครับจบทุกปัญหาเลยนะครับแล้วก็กดครับ นี่ครับเริ่มกดเบาๆก่อนนะครับ
อืม
เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับผม นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูครับเดี๋ยวจะเช็ดคราบน้ำยาออกนะครับ นี่ครับ โดนเหล็กฟาดไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับผม
โอ้
นี่ครับ ใสลื่น เหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งใครสนใจหรือว่ายังไงครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรากล้าทำให้ดูเลยจริงๆเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน